สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแจ็คไรเดอร์ครับและนี่คือครูที่ปรึกษาครับช่วงเวลาที่เราจะคลี่คลายทุกปัญหาไปด้วยกันครับวันนี้ผมมีคุณน้องขอปรึกษานะครับน่ารักสดใสมากๆครับแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือน้องมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งเรื่องการเรียนเรื่องคุณครูเรื่องเพื่อนที่รู้สึกว่าตัวเองยังคงมีคำถามอยู่ในใจครับและอยากรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเนี่ยนะฮะถูกไม่ถูกหาทางออกอย่างไรกันดีวันนี้ครับต้องต้อนรับคุณน้องขอปรึกษาผมนะครับน้องกรุงกริ้งครับเด็กหญิงกัญญาพัฒน์สัมภวผลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อก็กรุงกริ้งการแต่งตัวก็กรุงกริ้ง <laughs> แถมรอยยิ้มกรุงกริ้งด้วยนะครับวันนี้กรุงกริ้งจะได้มีโอกาสคุยกับครูที่ปรึกษาของเรานะครับนะต้อนรับนะฮะครูเคสดรเนตรปริยามุสิกชัยชุ่มชัยโยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้พวกเรากรุงกริ้งกันหมดเลยอ่านะฮะแต่บอกกริ้งอย่างนี้นะฮะน้องกรุงกริ้งมีเวลา ยี่สิบ นาทีในการคุยกับครูเคสนะครับใช้เวลาให้ดีใช้เวลาให้เต็มที่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ครูเคสพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพวกเราปรึกษาครูเคสกันดีกว่าครับมาคำถามแรกเลยที่กุ้งกิ้งรู้สึกแม่กังวลใจวุ่นวายใจว้าวุ่นเลยทีเดียวเชียวคืออะไรคะ
บางทีหนูไม่เข้าใจอะค่ะว่าแบบทำไมต้องไปสนใจเพื่อนที่เสียงดังอะคะคือแบบว่า
อันนี้หมายถึงว่าในห้องเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋
อืม
คือหนูอะจะเป็นคนที่เรียนอยู่แถวหน้าของห้อง
อ
อ่
ค่ะ
อ่า
า
ซึ่งเพื่อนที่เสียงดังก็จะอยู่หลัง ซึ่งหนูอะไม่เข้าใจว่าทำไมครูต้องให้ความสนใจแบบอยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยเสียงเบาๆหน่อยเสียงเบาๆหน่อยจนบางทีมันแบบ ครูเขาหยุดสอนเพราะว่าเพื่อนเสียงดังจนหมดเวลาสอน
โอ้
อ่า
โอ้นะฮะอาครูเคสครับแบบนี้เป็นอย่างไรให้คำปรึกษาคุณกิ้งหน่อยครับ
ค่ะน้องกุ้งกิ้งคะ ที่หนูเป็นคนที่ เซนซิทีฟกับเสียงดังเนี่ยนะนะคะเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนที่เรียนรู้โลกทั้งหลายเนี่ยผ่านการฟังค่ะ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนรู้ทุกอย่างผ่านการฟังครูเคสก็เป็นเหมือนน้องกุ้งกิ้งเลยคือต้องต้องเป็นเด็กแถวหน้าแบบตาแป๋วนั่งฟังอาจารย์ตาแป๋วนะคะแล้วก็ไอ้เพื่อนๆมาวิ่งไปวิ่งมาเราก็รำคาญเสียงดังนะคะเพราะว่าเราเรียนรู้ด้วยการฟังนะคะ แต่ว่าทั้งหมดในห้องเลยลูกมันจะมีกลุ่มหนึ่งก็จะเรียนรู้ด้วยการฟังแบบเรานะแต่มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเรียนรู้ได้ดีจากการมองค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่มองเนี่ยเขาก็บางคนอาจจะชอบมองตัวอักษรก็จะนั่งอ่านหนังสืองุดๆเองไม่ฟังอาจารย์นะคะหรือบางกลุ่มเนี่ยเรียนรู้จากการมองแต่จะต้องมองเป็นภาพนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่า แต่ละคนเนี่ยมันจะมีวิธีเรียนรู้ไม่เหมือนกันหรือเด็กบางกลุ่มนะคะเขาจะเรียนรู้ได้ก็ต่อเมื่อมีการลงมือทำเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้อาจจะค่อนข้างแบบอาจารย์พูดอะไรก็ตามเขาอาจจะแบบวาดรูปวาดรูปคือคือเขาจะต้องขยับอะไรบางอย่างนะคะในเมื่อคนทั้งห้องเนี่ยมีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันค่ะลูก นะเพราะฉะนั้นพอมีของเราเนี่ยถนัดเรื่องการฟังพอมีอะไรมากระทบการฟังเพราะไอ้เพื่อนมันเสียงดังมันกระทบการฟังเราแล้วถูกไหม นะแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยคนนี้เรียนรู้ได้ดีจากการมองนะอยู่ดีๆไฟดับพึบไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะถูกกระทบแล้วแต่กุ้งกิ้งไม่ไม่ถูกกระทบเพราะกุ้งกิ้งก็สามารถฟังอาจารย์ไปต่อไปได้ทั้งๆที่ไฟมันดับถูกปะนะหรือเพื่อนกลุ่มที่แบบมันจะต้องขยับอะทำอะไรมันจะต้องลงมือทำนะคะอยู่ดีอาจารย์บอกเธอนั่งเงียบๆเลยกอดอกเลยไอ้เพื่อนคนนี้ก็ได้รับผลกระทบค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องกุ้งกิ้งเนี่ยเข้าใจว่าแบบเฮ้ยคนมันไม่เหมือนกันค่ะลูก
อืมนะฮะแต่ในขณะที่ถูกรบกวนเราก็รู้สึกแบบไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
เออหนูไม่ได้ถูกรบกวนจากเพื่อนนะคะ
อา
คือหนูอะถูกรบกวนจากเสียงครูที่บอกให้เพื่อนเงียบ
อ้าว
มันเหมือนกันไงลูก
อ้าว
เพราะว่าเพราะว่าหนูกำลังตั้งใจฟังหนูกำลังมีสมาธิอย่างดีเลิศใช่ไหมเสียงใครก็ตามอาจจะเสียงครูหรือเสียงเพื่อนมันภาพขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันไปทำให้การตั้งใจฟังของเราหยุดชะงักค่ะ
อืม
นะอ่ะทีนี้พอเราเราไปควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะพอเรารู้สึกแบบเอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่แค่อยากจะให้กุ้งกิ้งทำนะคือกุ้งกิ้งก็อยากจะกลับมาอยู่ในสภาวะที่มีสมาธิเหมือนเดิมถูกไหมจะได้เรียนต่อฟังต่อได้นะคะอ่ะในเมื่อเราควบคุมคุณครูไม่ได้เราควบคุมเพื่อนๆหรือควบคุมลมฟ้าอากาศอะไรก็ไม่ได้นะคะแต่สิ่งเดียวที่เราทำได้คือเราดึงสมาธิเรากลับมาได้ค่ะ นะพอพอเพื่อนเสียงดังคุณครูเสียงดังป้าบเนี่ยสมาธิเราหลุดออกไป นะคะการที่เราจะกลับมาดึงสมาธิกลับมานะคะเทคนิคง่ายนิดเดียวลูกขาท่องไว้ท่องไว้ออกซิเจน
อืม
นะหนูหายใจเข้าไปช้าๆเอาฮืดฮืดให้รู้สึกออกซิเจนขึ้นสมองครั้งเดียวนะคะสมาธิหนูก็จะกลับมาแล้วก็ฟังต่อได้ค่ะ
อืมอ่าเคลียร์ไหมกุ้งกิ้ง
ค่ะ
เคลียร์นะครับผมเอาละถ้าเคลียร์แบบนี้เราไปกันที่คำถามต่อไปของกุ้งกิ้งพร้อมแล้วปรึกษาครูเคสต่อครับ
คำถามต่อไปของหนูนะคะคืออยากจะรู้ว่าทำไมคุณครูไม่ระงับการเกิดเรื่องของ เรียกว่าบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยค่ะด้วยการแบบว่าห้ามตักเตือนไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยจากที่หนูเห็นนะคะเขาจะแบบเรียกว่าไงดีจะใช้ด้วยการแบบดุว่าแล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีกลับมาเรื่อยๆตลอดนะคะซึ่งแบบบางทีมันมีกลิ่นมันมี
อื
ทุกอย่างมา
อืม
บางทีเขาเอามาขายในรอบชั้นเรียนซึ่งแบบหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำตัวยังไงดี
โอ้โห ค่ะ อืมเอาเป็นสองคำถามเนอะอันแรกทำไมคุณครูถึงไม่ได้จัดการขั้นเด็ดขาดเนาะ
อ่า
อ่าอันที่สองหนูจะทำตัวยังไง
ทำไงดี
อ่ามามาทำความเข้าใจคุณครูก่อนนะ เอ่อพอคุณครูพบปัญหาอย่างนี้นะคะอ่าในครั้งสองครั้งแรกคุณครูก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนถูกไหมคะ แต่เมื่อมันเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกคุณครูรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกยังไง
ก็น่าจะหงุดหงิดใจนะคะ
อืม
คุณครูสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมคะ
อืมหนูว่าจริงๆแล้วคุณครูสามารถตรวจกระเป๋าหรือว่าสามารถค้นของนักเรียนได้
อ่านะคะเอ่อเป็นแนวความคิดที่ดีนะคะการที่คุณครูจะต้องตรวจกระเป๋าค้นของนักเรียนเนี่ยนะคะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ก็นานนะคะ
อืม
อืมนะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณครูทำได้แต่ว่าคุณครูเลือกที่จะทำหรือไม่ทำเพราะอะไรคะ
อาจจะแบบว่า เรียกว่าเคารพสิทธิของส่วนตัวของนักเรียนก็เลยไม่อยากจะไม่ค้นหรือเปล่าคะ
อ่าค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยน้องกุ้งกิ้งเข้าใจความรู้สึกของของคุณครูเนาะ แต่คุณครูไม่ได้มีความรู้สึกเดียวนะคือหนึ่งก็ก็เคารพนะก็ก็เตือนแล้วแล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจะให้ครูทำยังไงดีนะคะอันที่สองเมื่อกี้กุ้งกิ้งก็แนะนำว่าเอ้ยทำไมไม่ค้นกระเป๋านักเรียนซึ่งเราได้คำตอบแล้วว่าคือมันกินเวลานานมาก นะคะทีนี้ถ้าสมมติวันวันหนึ่งเนี่ยคุณครูซึ่งก็มีบทบาทหน้าที่มากมายไหนจะสอนหนังสือหรือยังจะต้องทำงานอื่นๆอีกนะคะ จะต้องมา มุ่งจัดการ ให้ทุกอย่างมันแบบหายไปเลยแบบในพริบตาภายในวันเดียวเนี่ยท่าทางจะยาก แต่ครูเคสเชื่อเหลือเกินว่าคุณครูไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ เห็นไหมแต่ว่าคนเราบางทีอาจจะต้องมีการรอคอยเวลา
อืม
นะคะทีนี้ลองกลับมา อีกมุมหนึ่งดีไหมแล้วคุณกิ้งคิดว่าเพื่อนๆที่เขาสูบบุหรี่อ่ะ เขาทำไปเพราะเขาต้องการจะเป็นอย่างไร
ส่วนใหญ่แล้วนะคะที่หนูเห็นก็ หนึ่งเท่สองก็เขาเรียกว่าไงดีเหมือนเพื่อนแนะนำมาแล้วก็เรียกว่า สูบแล้วหายเครียด <laughs> เขาจะพูดแบบนั้น
อ๋อ อ๋อ รวมถึงการแบบเข้าแก๊งของเขาไหมเข้าสังคมของ
อ่า
ใช่ค่ะ
เขาไหมเอ้ยเพื่อนสูบเราสูบมันจะได้เป็นแก๊งเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อ่า นะคะทีนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยไปสูบบุหรี่คือหนึ่งอยากเท่นะสองคลายเครียดนะสามรู้สึกเป็นส่วนส่วนเดียวกันกับกลุ่มสังคมของเขา
อ่า ครับ
นะคะทีนี้นี่คือสิ่งที่เด็กๆต้องการนะทีนี้สิ่งที่อุ้งอิงคาดหวังว่าคุณครูควรทำนะคือแบบจัดการขั้นเด็ดขาดอ้าวทำโทษลิบบุหรี่ทุกอย่าง
อ่า
ไอ้วิธีการจัดการอันนี้ของคุณครูเนี่ยกับสิ่งที่เด็กๆต้องการเนี่ยมันแมทช์กันไหมคะลูก
เอา
ไม่แมทเลยค่ะ
เอา
อืมนะเพราะฉะนั้นปัญหาเกิดจากเด็กๆอยากเท่เด็กๆเครียดนะคะเด็กๆอยากอยากเป็นได้รับการยอมรับจากกลุ่ม
ครับ
นะคะถ้าเราต้องการจะ สลายพฤติกรรมอันนั้น นะเราก็จะต้องมีอะไรมามาแก้ปัญหาให้กับเด็กๆสิคะ
อ้าว
เออทีเนี้ยแหมครูก็แก่แล้วงั้นครูชวนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งลองคิดดูเออสมมติว่าเพื่อนมันอยากเท่ฉันก็เข้าใจ
<laughs> อา
นะถ้าไม่ให้มันสูบบุหรี่แล้วเพื่อนคนนั้นจะเท่ได้ด้วยวิธีอะไรคะ
อืม
จริงๆก็หนูอ่ะเป็นคนที่เวลาคบเพื่อนจะมองว่าเพื่อนตั้งใจเรียนก็อุ๊ยสุดยอดนะคะหนูชอบเพื่อนที่ตั้งใจเรียนมาก
อ่ะอันนั้นมันเด็กดีไงทีนี้ไอ้เพื่อนที่สูบบุหรี่เนี่ยเขาอยากเท่กุ้งกิ้งทีนี้ถ้าเราไปไปไปคุณครูบังคับแล้วห้ามสูบบุหรี่อ่าแล้วเพื่อนเขาจะเท่ได้ยังไงล่ะคะกุ้งกิ้ง
เท่ โอ้โฮ
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
เออ ๆ ๆ
หนูแบบว่าถ้าเป็นถ้าเป็นหนูอ่ะคือแบบว่าถ้าเขากลับตัวกลับใจแล้วแบบไม่ยุ่งหนูว่าก็เท่กว่าที่กลับเข้าไปยุ่ง
ใช่
ไอ้ถ้ามันกลับตัวกลับใจแล้วมันก็ดีไงลูกอันนี้ครูกำลังชวนว่าเราจะทำให้เพื่อนเขากลับตัวกลับใจได้อย่างไรนะคือเขาอยากเท่เขารู้สึกเครียดเขาไม่อยากเครียดเห็นไหมเขาอยากเป็นที่ยอมรับนะไอ้ความต้องการอันนี้ของเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาต้องไปสูบบุหรี่นะทีนี้จะบอกว่าเราทำให้เขารู้สึกเท่ได้ทำให้เขารู้สึกไม่เครียดได้ทำให้เขารู้สึกเป็นที่ยอมรับได้เด็กคนนี้จะไปสูบบุหรี่อีกไหม
ไม่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นในฐานะที่กุ้งกลิ้งเป็นเด็กน่ารักมากเลยเพราะว่าหนูเป็นห่วงเพื่อนๆไงลูกนะคะครูเคสอยากจะชวนให้กุ้งกลิ้งลองมองว่าเออเราจะช่วยให้เพื่อนเนี่ยยังได้รับสิ่งที่เขาต้องการสามอย่างเหมือนเดิมเลยนะยังรู้สึกเท่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่เครียดใช่ไหมแล้วก็รู้สึกเป็นที่ยอมรับเนี่ยเราจะช่วยเพื่อนๆคนนี้อย่างไรดีคะ
โอ้ ทำอย่างไรดี
โอ้โหคำถามนี้ยากมากเลยนะคะเพราะว่าเราสามารถให้คำปรึกษาเขาได้ไหมบางทีถ้าเป็นเพื่อนที่เราไม่สนิทเราก็ไม่ค่อยกล้ายื่นมือเข้าไปช่วยอะค่ะ
อา ๆ ๆ
แม้มันมันไม่ต้องถึงกับคำปรึกษาหรอกค่ะจริงๆแล้วจริงๆน้องกุ้งกลิ้งครูเคสทราบประวัติมาว่าคือหนูหนูเป็นเด็กเท่ของโรงเรียนเลยใช่ไหมลูก
อือ ๆ ๆ ๆ
ใช่ไหมเออที่หนูเป็นเด็กเท่ของโรงเรียนเนี่ยนะคะเพราะว่าหนูทำอะไร
ก็หนูเป็นตัวของตัวเอง
แล้วหนูได้รับการยอมรับจากคนอื่นเพราะอะไรคะ
หนูก็สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างเพื่อนๆที่เขาอาจจะแบบมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปนิดนึงไปสูบบุหรี่ไปอะไรอย่างนี้นะคะเขาแค่ค้นหาตัวเองไม่เจอค่ะว่าเขาเก่งอะไรกุ้งกิ้งนะโชคดีมากเลยนะที่หนูเห็นตัวเองชัดเจนเลยอ่ะใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเราร้องเพลงเก่งเราทำชื่อเสียงให้โรงเรียนได้นะคะแต่ไอ้พวกที่สูบบุหรี่เนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาเก่งอะไร
อืม
นะคะทีนี้ถ้ากุ้งกลิ้งเนี่ยเนื่องจากเราเป็นเพื่อนกันไงแล้วกุ้งกลิ้งคอยสังเกตนะคะกุ้งกลิ้งก็จะพบว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน
อา เออๆๆ
นะแล้วถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยคนนี้มันเก่งตรงนี้กุ้งกลิ้งลองชมเขาสิคะ
อืม
คนเราเนี่ยพอได้รับคำชมแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกบอกเฮ้ยเราทำอันนี้ดีเหรอเห็นไหมเหมือนอย่างเงี้ยกุ้งกิ้งลองย้อนกลับไปในในวัยเด็กนะกุ้งกิ้งก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าตัวเองร้องเพลงเก่งอ่ะใช่ไหมแต่หนูก็ร้องไปเรื่อยอ่ะร้องไปร้องมาเฮ้ยมีคนชม
อา อา
เห็นไหมหรือไปประกวดเฮ้ยได้รับคัดเลือกเฮ้ยชนะเลิศอะไรอย่างงี้นะคะเห็นไหมว่าคนเราเนี่ยต้องค่อยๆนะคะค่อยๆค้นพบตัวเอง
อา
เมื่อค้นพบความสามารถของตัวเองแล้วเนี่ย ไอ้พฤติกรรมที่ที่อยากเท่หรือพฤติกรรมมันเครียดๆหรืออะไรเงี้ยมันจะค่อยๆหายไปเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากุ้งกิ้งอยากจะช่วยเพื่อนๆให้เลิกบุหรี่เนี่ยกุ้งกิ้งลองลองใช้วิธีนี้สิคะก็ค่อยๆสังเกตนะคะว่าเพื่อนคนนี้เขาดีดีตรงไหนเก่งตรงไหนลองชมเขานะคะแต่ทุกอย่างใช้เวลานะใช้เวลาเขาก็จะค่อยๆนะคะกลับมาเห็นคุณค่าในตนเองมากขึ้นแล้วพฤติกรรมไอ้เบี่ยงเบนพวกนี้เขาก็จะค่อยๆลดไปเองค่ะ
อืมนะได้นะ อ่าเคลียร์นะครับเหลือเวลาแปดนาทีกว่าๆคำถามต่อไปครับคุณกิ้งครับถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครูเคสครับ
อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับแล้วก็เลือกต้องเรียกว่าเรื่องทรงผมคือหนูเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดกับเรียกว่ามีกำไลหลายกำไลเป็นคนชอบใส่กำไล
อ่า อ่า อืม
ชอบใส่สร้อยและทีเนี้ยเวลาแบบว่าพอถ้าครูเตือนดีๆอะหนูจะเข้าใจมากแต่ว่าบางทีโดนครูกระชาก หนูก็จะแบบว่าเอ๊ะทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยบางทีอยากจะรู้ว่าแบบไอ้กฎพวกเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกันล่ะคะ
เออนะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาลองอ่านใจคนสร้างกฎดีกว่าเพราะคุณเคก็ตอบไม่ได้นะแต่ละโรงเรียนกฎเขาก็ไม่เหมือนกันนะ เออโรงเรียนของหนูเนี่ยคนที่เขาสร้างกฎเรื่องไม่ให้ใส่เครื่องประดับเนี่ยนะคะตอนที่เขาคิดไอ้กฎข้อนี้ขึ้นมาเนี่ยเขารู้สึกยังไงคะ
อาจจะไม่ชอบใส่เครื่องประดับหรือเปล่าคะ
เออ
กลัวเขาเห็นไม่ชอบใส่
แสดงว่า คุณครูไม่ชอบใส่คุณครูเลยรำคาญลูกตาอ่าเป็นไปได้เป็นไปได้อ่าอ่าขอลองคาดเดาข้อที่สองสิอ่าข้อที่หนึ่งนี่ชอบนะเป็นไปได้เป็นไปได้
เออ ใช่ เป็นไปได้ อืม
เออสำหรับหนูแล้วอาจจะแบบว่าเรียกว่าดูไม่เรียบร้อยหรือเปล่าคะ
อ่านะข้อที่สองดูไม่เรียบร้อยอ้าวขอขอการคาดเดาข้อที่สามอีก
อ่า อ่า อืมอืม
ข้อที่สามก็อคติส่วนตัวค่ะ
อ่า
เอออคติเฮ้ยแต่อคติส่วนตัวไม่น่าใช่เพราะว่าอันนี้เขาเป็นกฎสำหรับทั้งโรงเรียนลูก
อ่าอ่า
เออเป็นกฎของทั้งโรงเรียนนะคะเพราะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจารย์หมั่นไส้อ่ะฉันไม่มีใส่อ่าก็เกิดความรู้สึกหมั่นไส้ <laughs> อคตินะอันที่สองอาจารย์มองเห็นว่าเอ้ยมันมันดูแล้วมันไม่ค่อยเหมือนกัน
อ่า อ่า อืม
เนาะก็เลยเขาก็เลยคงประชุมกันนะนะคะทั้งผู้ปกครองทั้งคุณครูอะไรก็ประชุมออกมาก็เออออกกฎอันนี้ขึ้นมานะคะคราวนี้นอกจากทำความเข้าใจความรู้สึกของผู้ออกกฎแล้วนะคะเราลองมาทำความเข้าใจของผู้อื่นที่เกี่ยวข้องหรือผู้อื่นที่อยู่ภายใต้กฎนี้
อืม
นะคะน้องกุ้งกิ้งพอฉันฉันชอบกำไลฉันอยากใส่กำไลอ่ะแหมมีกฎอันนี้ทำให้ฉันไม่ได้ใส่กำไลน้องกุ้งกิ้งรู้สึกยังไงคะ
อืมอืม
บางทีหนูรู้สึกหงุดหงิดแล้วหนูก็เรียกว่าไงดีเหมือนพอเจอครูที่เขาจะเคร่งกฎมากหนูก็ถอดแล้วก็ใส่
อ่า
มันทำให้เรารู้สึกขาดอิสระใช่ไหมคะ แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องระแวดระวังอ่ะเดินเดินไปไหนเฮ้ยเฮ้ยต้องมีเรดาร์ก่อนเฮ้ยคุณครูคุณครูมามันถอดเก็บ
มาแล้วมาแล้วมาเออเพราะเพราะจริงๆไม่ใช่ครูทุกคนที่เขาจะยึดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะมีครูแบบในโรงเรียนเอาคนสองคนนี่แหละเออนะฮะพอเห็นหน้าทีไรแล้วก็ลูดปุ๊บใส่ปุ๊บอ่าเรียบร้อยเลยเออเออเออ
เพราะฉะนั้นบางทีคนตั้งกฎเนี่ยเขาเข้าใจความรู้สึกอันนี้ของนักเรียนนะ
อืม
เขาก็เลยตัดปัญหาไงลูกคือคือหนูจะได้สนุกสนานกับการเรียนหนังสือหรือการเล่นกับเพื่อนๆไม่ใช่แบบเฮ้ยมีคนมาจับผิดฉันมีคนมาจับผิดฉันมีคนกำลังจะแบบมามาว่าฉันใส่กำไลนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหาคนที่ออกกฎก็อาจจะมองมองไปอีกช็อตหนึ่งไงลูกเขาเลยบอกเฮ้ยก็อย่าเพิ่งใส่เลยได้ไหมเดี๋ยวออกนอกโรงเรียนแล้วค่อยใส่
<chuckles> อืม
ใช่ไหมคะอ่าทีนี้ลองมามองอีกมุมนึงไหมนะคะแล้วเพื่อนๆนะคะที่อยู่ภายใต้กฎเดียวกันเนี่ย
อืม
ไอ้คนที่ไม่ได้ใส่เนี่ยนะเขารู้สึกยังไงภายใต้กฎอันนี้คะ
อา
เออสำหรับหนูนะคะหนูอ่ะคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะเพื่อนจะมีใส่กันเยอะมากแต่ว่าคนที่โดนอ่ะจะเป็นหนูคนเดียว
อ้าว ทำไมอะ ทำไมอะ
เหมือนว่าครูเขาพยายามสังเกตหนูตลอดเวลาว่าเฮ้ยหยิบกำไลขึ้นมาใส่ก็นั่นกัญญาพัฒน์
อ้าว อ้าวแล้วคนอื่นที่ใส่แล้วเขา
แต่ว่า
ครูเห็นด้วยเหรอ แล้วก็ไม่
ใช่ค่ะครูเห็นด้วยไม่ว่า
ไม่ว่าอะไร แต่นี่แหละหนู คนเดียว โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็เขาเรียกว่าหนูหนูทำตัวเป็นเป้าไงคะ
เออ ๆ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 
ใช่ไหมคือคือหนูอาจจะแบบว่ากังวลกับกำไลแล้วหนูก็จะจะหยิบจะจับเอาหยิบขึ้นมาดูอะไรอยู่ตลอดเวลามันเป็นเป้าค่ะลูก
โอ
มันมันทำให้คุณครูเขาเห็นได้ชัดในขณะที่เพื่อนอีกคนใส่เหมือนกันนะเขาก็นั่งสงบเสงี่ยมนั่งฟังไปคุณครูก็ไม่เห็นความผิดปกติไงคะ
้ เออ ครูกิ้งเคยถามคุณครูตรงๆไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นหนูคนเดียวอ่ะ เอาอีกแล้ว หนูอีกแล้ว หนูอีกแล้ว เออ เคยถามไหม
เขาก็มองหน้าหนูแล้วเขาก็เดินไปเลย
อ่ะ อ่ะ ไปหาคำตอบที่อื่นก่อน เออ เออ เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอ่าในฐานะที่ครูแค่เป็นครูนะครูแค่มีความรู้สึกว่า บางทีการที่ที่ที่ไปไปจับผิดน้องกุ้งกริ้งเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นหนึ่งใน กระบวนการที่เราจะสานสัมพันธ์นะ เพราะอะไรรู้ไหมลูกเพราะว่าเพราะว่าน้องกุ้งกริ้งอ่ะน่ารักอ่ะคือคือแบบว่าเนี่ยถ้าคุณครูดุหนูอ่ะหนูก็ยิ้มอ่ะถูกไหมคะแต่ถ้าอีกคนมันนั่งหน้าบึ้งอยู่แล้วคุณครูไปไปว่าเขาเรื่องใส่กำไลเนี่ยคุณครูอาจจะรู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะเกิดเรื่องได้
อ่ะนี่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  อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณครูก็ไม่กล้าคุยด้วยไง ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องดีใจนะคุณครูกล้าแซวเราคุณครูกล้าคุยกับเรา
อ่า แซวไหม แซวไหม
ถามว่า <laughs> ไม่แซวค่ะดูอย่างเดียวเลย
ดุเลยนะ
ตลอดเลยเหรอ โอ้ เขาไม่เคยมีคุยเล่นอะไรกับเราเลยเหรอ
ก็ถามว่ามีไหมก็จะมีแค่ตอนไปแข่งค่ะก็แบบกลับมาว่า ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างเขาจะไม่ถามเรื่องแข่งเขาจะไปถามว่าไปเที่ยวอะไรมาบ้าง
โอ้ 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 โอเคนะฮะ นี่อาจจะเป็นวิธีการสานสัมพันธ์ที่คุณครูคนนั้นเขาชินก็ได้
ใช่คือคุณครูเขาก็ชินนะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีนะคะคุณกริ้งครูแค่อยากจะชวนมองอย่างนี้คุณคุณกริ้งเคยแบบ มีมีปัญหานิดๆหน่อยๆไหมแบบสมมติจะต้องคุยกับคนซึ่งแบบเขาไม่ใช่วัยเดียวกับเราอะ
ถามว่าเคยมีไหมก็มีค่ะเพราะว่าเรียกว่าคำถามที่จะถามผู้ใหญ่มันค่อนข้างจะต้อง แบบไม่มีคำถามเล่นๆนะ
ใช่ไหม คือคือคือเนื่องจากไม่คุ้นชินก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดังนั้นในมุมกลับกันนะคะผู้ใหญ่เนี่ยคุณครูเนี่ยเขาก็อยากจะคุยกับเด็กๆเนาะ
อ่า อืม
แต่ก็แบบเออฉันก็แก่ไปแล้วจะจะจะเข้าหาเด็กๆได้อย่างไรดี
อื
เห็นไหมบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของเอ่อเรื่องของการสื่อสารความพยายามที่จะปิดช่องว่าง ความพยายามที่จะแบบเข้าใกล้นะคะกันและกันให้มากขึ้น เพียงแต่ว่าแหมคนเราก็ประสบการณ์ก็ต่างกันเนอะคนแก่เขาก็มีประสบการณ์คุยกันแบบแก่ๆนะลูกเห็นไหมเด็กๆก็มีประสบการณ์คุยกันแบบเด็กๆ ดังนั้นก็ต้องให้เวลาค่ะ ให้เวลาเนอะ
อ่า ยังไงกุ้งกิ้งเข้าใจคุณครูมากขึ้นไหม
เข้าใจค่ะ
เห็นมุมต่างๆที่คุณครูรู้สึกบ้างเนาะ เออเขาอาจจะอยากคุยกับเราจริงๆก็ได้อะแต่ว่าด้วยความที่ character ฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันเป็นคนดุอ่ะฉันเป็นคนคุมกฎของโรงเรียนอ่ะ
เขาเป็นหัวหน้าระดับค่ะ
นี่ไง
โอ้โหมิน่า
เขาเป็นคนคุมกฎไงเออวิธีการสื่อสารเขาเลยเป็นแบบนั้นนะครับเข้าใจแล้วเอาล่ะนะฮะยังมีคำถามต่ออีกไหม
มีคำถามสุดท้ายค่ะเป็นคำถามที่ สุด
ไปครับเร็วครับปรึกษาครูเคสครับ
เออ
ๆคำถามนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที คิว ค่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
คือหนูน่ะเรียกว่าจัดอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะเป็น
อ่า
อ่า
ผู้หลากหลายทางเพศซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะหนูอ่ะจะเป็นคนเรียกร้องสิทธิของตัวเอง
อ่า
อ่า
จนครูเขาออกกฎมาประชดหนู
อ่า
<laughs> ว่าถ้าอยากจะเป็นผู้หญิงขนาดนั้นก็เปลี่ยนคำนำหน้าไปเลย <laughs> เขาบอกว่าให้ไปแจ้งกับเจ้าทะเบียนของโรงเรียนค่ะแล้วก็แบบว่าเปลี่ยนเป็นนางสาวไปเลย
ยังไงอ่ะเปลี่ยนยังไงอ่ะลูก อ่า อ๋อ
จะได้ไว้ผมยาวตามใจแล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือผู้ชายหนูแบบอยากจะไว้แบบรองทรงต่ำอะไรเงี้ยค่ะลอง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขาแบบรู้สึกว่ารองทรงกลางมันดูติ๋มอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะไว้ผมยาวครูก็เลยแบบอยากเป็นผู้หญิงใช่ไหมเปลี่ยนเป็นนางสาวเลย
ให้เธอเปลี่ยนจากนายไปเป็นนางสาวซะ
<laughs>
คุณจะได้ไว้ผมยาวตามกฎของโรงเรียนได้ว้าเออเอออันนี้คือเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วหนูหนูอยากจะทำยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
หนูอะอยากรู้ว่าการที่หนูอะ เรียกร้องสิทธิความเป็นผู้หลากหลายทางเพศหรือว่าแม้แต่หนูอะมี แบบเรียกว่าไงเป็น puppy love เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะเดินจับมือกันไม่มีอะไรเลยนะคะจับมือกันกัญญาพัฒน์จับมือ ไม่ได้
นี่เขาชี้เหมือนตอนที่เขาพูดเรื่องกำไรเลยนะฮะ
<laughs> คนเดียวกันค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นมีเวลานิดเดียวแล้วฮะครูเคสครับให้คำปรึกษาน้องหน่อยฮะ
ครูครูอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องเรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะคะไม่ต้องเรียกร้องสิทธิ์ใดๆเลยค่ะ
อืม
เพราะว่านี่คือธรรมชาตินี่คือธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ
อืม
เราไม่ต้องเรียกร้องสิทธิ์ค่ะเหมือนเหมือนอย่างนี้สมมติครูแค่เป็นคนอ้วนครูแค่ก็ไม่เห็นต้องเรียกร้องสิทธิ์ของคนอ้วนเลยใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นการที่หนูจะเป็น แอล จี บี ที คิว หนูเป็นธรรมชาติของหนูอยู่แล้วหรือเพื่อนๆที่เป็นก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องเรียกร้องสิทธิ์หนูไม่ได้ขาดสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลย
อ่ะโอเคจริงๆหนูน่าจะยังอยากคุยต่อแต่ว่าพี่ให้คุยไม่ได้เพราะว่าหมดเวลาลูกเออนะยี่สิบนาทีใช้ไปเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณกุ้งกิ้งมากนะ ขอบคุณมากค่ะและขอบคุณครูเคสครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าหนูต้องมองให้หลายมุมมองมากขึ้นจากเดิมเยอะเลยค่ะ แล้วก็คำแนะนำจากครูเคสนะคะ หนูก็ได้หลายคำแนะนำมาก โดยเฉพาะเรื่องการอยู่ร่วมกับคนที่เรียกว่ายุ่งกับสิ่งของพรรค์นั้นนะคะ หนูก็รู้สึกว่าหนูสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ